เอา ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมเจอกันอีกแล้วกับต้าเมคโครสเมิงนะครับ ก็ พามาชมนะครับกับเครื่องตัดหญ้าเนาะนะครับ KUBOTA KX เก้าหนึ่งสามนะครับเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆร้อนๆครับพี่น้องนะครับ มาทดสอบนะครับก่อนส่งมอบลูกค้าที่ศาลายานะครับจังหวัดนครปฐมนะครับ เนี่ยครับต้องมาทดสอบตรวจความเรียบร้อยให้ลูกค้าก่อนครับพี่น้อง ก่อนส่งมอบนะครับเมื่อกี้ก็ประกอบไปแล้วนะครับประกอบเสร็จแป๊บเดียวก็ จะมารีวิวการตัดนะครับอันนี้ นะครับว่ามันมีอะไรต้อง อ่าดูให้ลูกค้าก่อนไหมนะครับ ของเราต้องส่งไปต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องนะครับ ก็คือมาตัดหญ้าดูก่อนว่ามันตัด เป็นไงบ้างนะครับเนาะอ่ามาชมครับนี่ ก็คือมาทดสอบให้ลูกค้าก่อนครับ ก่อนส่งมอบครับผมนะครับ ก็เป็นตัวที่สามแล้วเนาะตัวที่สี่นะครับ นี่ สวยครับ โอ้โห อ่ะ ก็มาตัดหญ้าร้านปาล์มนะครับเนาะสวนปาล์มเหมือนเดิมนะครับ นี่วันนี้ก็อากาศดีครับนี่ ก็บางท่านที่ยังสงสัยอยู่อันเนี้ย ไอ้ตรงร้านเนี่ยเข้าลึกไม่ลึกเนี่ยครับพี่น้องเดี๋ยวให้ดู นี่ เข้าจนถึงโคนปาล์มนะครับพี่น้องเนี่ย นี่ นี่โคนปาล์มเลยครับ นี่ ก่อนส่งมอบครับก่อนส่งมอบนะครับนี่ ผมบอกเลยว่าคุ้มนะพี่น้องใครซื้อไปเนี่ย นะครับคุ้มมาก นี่ อะไรครับน้อง เอาเอาด้านข้างเลยไหมครับน้อง เดี๋ยวแป๊บนึงครับน้อง นี่เลย ดูครับดูแบบใกล้ๆกันเลยนะครับนี่สบายครับนั่งนั่งในห้องแอร์ตัดหญ้าเนี่ยหาที่ไหนชิวแล้วครับนี่ ยิ่งท่านใดที่ว่าเกษียณเนาะ ซื้อแมคโครสักคันนะครับเนาะ ขับรถไปตัดหญ้าในสวนนะครับเนี่ยสวนปาล์มสวนมะพร้าวนะครับอืมสบายสบายเลย นะครับเนี่ย ก็รัศมีนะครับรัศมีของไอ้ใบตัดหญ้าก็อยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับเนาะ หนึ่งเมตรนะครับนี่ ตัดร้อยสามร้อยหกสิบองศาครับแต่ถ้าว่าเราอยู่พื้นที่โล่งๆนี่สบายๆเลยพี่น้องนะครับ โอ้เวียงเวียงเวียงรอบเลยอะ นี่เห็นไหมครับ ใครว่าช้านะครับเร็วนะพี่น้องนะครับเร็วนะครับนี่เวียงไปแป๊บเดียวนี่ นี่ นี่วันนี้ก็ เจ้าของสวนสบายเลยครับพี่น้องมาตัดหญ้าให้เจ้าของสวนวันนี้นะครับนี่ รีวิวแบบให้พี่น้องได้ดูแบบเต็มๆไปเลยนะครับ นี่ ตัดได้สองทิศนะครับตัดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเนาะตัดได้หมดนะครับ หมุนไปทางซ้ายหมุนไปทางขวาก็ตัดได้หมดนะครับนี่ ไม่อันตรายครับพี่น้อง นะครับ เหล็กแกนเพลาของเราก็สองสองนิ้วนะครับใช้สองนิ้วนะครับ ดูความยืดหยุ่นของสปริงนะครับพี่น้องนะครับดูดูนะครับ พอบางพื้นที่ที่ว่ามันไม่เสมอนะครับพี่น้องมันก็ยืดหยุ่นให้เองเลยสปริงนะครับนะตัวสปริงนะครับ ก็คือพี่น้องซื้อไปนะครับ ถ้าเป็นรถKUBOTAก็คือซื้อไปใส่ตัดได้เลยนะครับอ่า เนี่ยครับ ต้นแบบครับต้นแบบเราทำส่งให้ลูกค้าเองเลยเนาะนะครับ นี่ ก็ลูกค้าก็สั่งกันมาเยอะนะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยเนาะ เราทำ อ่าเราไม่ได้ร้านใหญ่นะครับเราทำได้ ชิ้นละสองสามอันเนาะครับต่อเดือนนะครับเนาะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็เพื่อให้ลูกค้าได้ใช้กันนะครับ เอา ชมกันต่อครับนี่ นี่ กับKUBOTA KX เก้าหนึ่งขีดสามเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอีสานบ้านเฮาพยักได้ติดต่อเบาต้าได้ครับมีส่วนลดให้พี่น้องนะครับ นี่ ก็คือ อย่างที่เห็นนะครับพี่น้องนะครับเพื่อนๆเนาะ คืนเข้าได้ทุกซอกทุกซอยเนาะนะครับเนี่ย ได้ทุกซอกทุกซอยนะครับอืม นี่ ระยะใกล้ระยะไกลตัดให้ได้หมดนะครับนี่ ตัดให้ได้หมดเลยนะครับ เฮ้ยมันก็สุดยอดสำนีแหละพี่น้อง เอาไปตัดตามเขาตามนี่โอ้เฮงพานเลยครับพี่น้องนะครับเนาะ ได้ทั้งรถตัด ได้ทั้งรถตัดครับพี่น้อง ได้ทั้งรถขุด นี่ นี่ เห็นไหมครับเห็นไหม นี่ นี่ครับสิ่งที่อยากเห็นนะครับสิ่งที่เพื่อนๆอยากเห็นเนาะ คือต้นกฐินต้นอะไรได้หมดเลยนะพี่น้องนะครับนี่ต้นขนาดหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วเนาะ สองนิ้วไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับพี่น้องนะครับ นี่ รถที่มีรายแยกนี่สบายเลยนะครับเอาไปใช้ได้เลย หญ้าไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ไม่ค่อย มันเท่าไหร่พี่น้อง ลูกค้าเห็นลูกค้าต้องถูกใจแน่นอนนะครับเครื่องนี้นะครับไม่ไม่เสียใจแน่นอนนะครับกับราคานี้นะครับ นี่ เนี่ยดูครับ ใต้ต้นใต้ต้นปาล์มแล้วปะเนี่ยนี่ใต้ใต้ปาล์มเนี่ยนี่ นี่ ขนาดผมขับไม่ไม่โคไม่เป็นยังตัดเป็นเลยครับพี่น้อง ตัดง่ายครับตัดง่ายนะครับ มันได้เปรียบตรงที่ว่ามันตัด slope ตัดที่สูงได้นะครับเครื่องนี้นะครับ ตัดได้หมดเลยนะครับนี่คือความได้เปรียบนะครับ เนี่ย เนี่ยเข้ามาได้ทุกซอยโอ้ สุดๆพี่น้อง เนี่ย เนี่ย ดูครับดูดูดูความดูความ ดูความเกลี้ยงภาษาบ้านเราคือดูความตัดนะครับของการตัดเนี่ยนี่ นี่ดูครับหญ้าใหญ่ๆเนี่ยนี่ นี่ โอ้ ก็สุดยอดสำนีแหละพี่น้อง เนี่ยครับดูดูที่ไม่เสมอบาทเนี่ย นี่คือให้ดูที่ที่ไม่เสมอ นะครับนี่ เนี่ยครับคือที่ไม่เสมอนะครับ ประโยชน์ของเขานะครับเนี่ย เครื่องก็เร่งรอบธรรมดานี่ครับไม่ได้เร่งอะไรครับพี่น้อง นี่ นี่ตัดคันแล้วเนี่ยนี่ นี่มันมันเลยครับแบบนี้ นะเฒ่าแก่เรานักประดิษฐ์ครับโอ้โหสุดๆเลยเฒ่าแก่ผมเนี่ย บอกไว้แค่นี้นะพี่น้อง โอ้ โอ้เสียว โอ้ สุดสุดสุดๆครับพี่น้องนี่ โอ้เก็บได้หมดครับใกล้ๆก็เก็บ เนี่ยครับดูความหนาของเหล็กนี่ นี่ หนาปึกเม็ดหนึ่งครับ เม็ดหนึ่งนะครับรัศมีได้เม็ดหนึ่งนะครับโอ้ นี่ครับ โอ้ผ่านเลยครับผม นะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับลูกค้าลูกค้าอดใจรอนิดๆได้ตัดแน่นอนนะครับ นี่ได้ตัดแน่นอนลูกค้าใจเย็นๆนะครับ เราต้องทดสอบให้ลูกค้าก่อนให้เชื่อมั่นก่อนนะครับต้องลองก่อนนะครับ นี่ นี่ ต้องให้ลูกค้าได้ดูก่อนเนาะนะครับนี่ ก็ถือว่าทดสอบผ่านแล้วครับนะครับนี่ เฒ่าแก่เราก็นักคิดค้นของแท้จริงพี่น้อง นะครับ นี่ ใครจะเชื่อวะครับ ว่าน้าอองแกจะทำเองนะครับเนาะ เนี่ยทำเล่นๆกับผมนะครับตอนแรกนะครับทำเวลาว่างตอนเกษียณนี่พี่น้องเอาไว้ตัดหญ้าที่บ้านเนี่ยกลับกลายว่า ลูกค้าสนใจเนาะไม่ได้คิดว่าจะขายเลยครับพี่น้อง ก็คือทำให้ลูกค้าได้ใช้นะครับเนาะนะครับ นี่ ก็เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวไปตัดที่ใหม่กันนะครับเนาะ เอา ก็ทดสอบผ่านแล้วครับพี่น้องนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบนะครับเนาะหรือ รักนะครับก็เห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ต้าแมคโครสเมืองด้วยเนาะ Excavator นะครับผม คลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับกับต้าแมคโครสเมือง Excavator นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ทดสอบนะครับก็พร้อมนะครับเดี๋ยวไปถอด เก็บส่งงานให้ลูกค้าล้างทำความสะอาดนะครับก่อนส่งไปศาลายาพรุ่งนี้นะครับ อ่านครปฐมนะครับลาก่อนครับ ใครสนใจอย่าลืมนะครับ ถ้าบอกว่ามาจากต้าแมคโครสเมืองนะครับเฒ่าแก่ลดให้แน่นอนพี่น้องนะครับนี่จากห้าหมื่นห้า ลดเหลือห้าหมื่นนะครับเนาะเฒ่าแก่บอก ถ้ามาจากต้าแมคโครสเมืองครับ โอเคครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวการตัดหญ้านะครับการทดสอบเนาะ ก่อนส่งมอบให้ลูกค้าอีกหนึ่งตัวนะครับ ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ